สบายดีจ้า มื้อนี้น้องพรสิมาปิ้งปลาตำบักหุ่งเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดปลาเผาเด้อพี่น้อง มีแต่เกลือ เอือบหนาๆ เอือบ เฮาก็เอือบหนาๆ เอาเกลือเอือบทั่วโตมัน แล้วก็หัวสิไคยัดปากยัดคางมันไว้ ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้ว มาตำบักหุ่งกันต่อเลยจ้ะ ใส่หมากเผ็ดกับกระเทียมลงแล้วพี่น้อง ตำเลย ตำหมากพริกละเอียดแล้ว ก็มาใส่แป้งนัวเลยพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไป ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็บีบมะนาวลง เจือดจ้ามาก ซอยเล่นลงพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยปลาแดกพี่น้อง ใส่หมากหุ่งลงเลย คือฝนสิตกบาดนี้ อยากเลยพี่น้อง โอ้ หอมสดชื่น ตำหน่อยเดียว ตำผู้เดียว โอ้โธ่ สีสัน แล้วก็ แล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งกันเลย เผ็ดได้ใจเลยจ้ะ แล้วก็มีข้าวปุ้น ก็มีปลาบีมันแตกเนี่ย แต่พรก็ปิ้งเหลืองๆ เลยพี่น้อง หอมๆ เหลืองๆ เหลืองคักอีหลี แซ่บพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อ มากินปลาเผาแล้วก็ตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง ฮ้อนขนาด อยู่เฮือนครัวโคตรฮ้อนเลย อันนี้ก็ข้าวปุ้นซื้อมาลวกเอง ลองกินกับตำบักหุ่งก่อน น้ำลายแตกแล้ว ແຊບ. กินอยู่ทางหน้าเฮือน ปลาเผากะเอือบเกลือหลายๆ กะบ่เค็ม เพราะว่ามันจึงบ่ไหม้ มันจึงบ่ไหม้อะ เกล็ดปลาจึงบ่ไหม้ มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาเหลืองๆ แล้วก็ใส่ปลาสุกหอม แซ่บ แต่พรเฮ็ดผิดไปอย่างหนึ่ง เอาอันหัวสิงไคยัดใส่ปากมัน ยัดลงไปเลิกโพด แล้วมันถืกบี บีมันแตก มื้อคืนฝนสิตก กะแดดออกมาอีกแล้ว อยู่เฮือนน่ะกินข้าวผู้เดียวแบบนี้แหละพี่น้อง แมงวัน ขม ขมบี บ่อนอื่นก็บ่ขม หอม หนังมันแซ่บ เกล็ดมัน มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำกันเด้อ FC ที่น่าฮักทุกผู้ทุกคน แม่นำ มาเด้อแม่ แซ่บๆ แม่พรก็คือสินั่งเบิ่งพรนั่นล่ะ เพิ่นอยากเด้ แกงหน่อไม้เพิ่นก็มัก เพิ่นว่าอยู่กรุงเทพ <coughs> สิกินแกงหน่อไม้ก็แกงอัน ใส่ปลาแดกกวด บ่ได้ใส่ปลาแดกต่อนคืออยู่พี้ คำใหญ่ แป๊บนะ ผักสลัดน้อยเดียว 5,000 มาอยู่ท่าแขกกับอยู่หนองบกก็ถืกเด้ แดดออกมาอีกแล้ว ເຮັດເອງແຊບເອງພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເຮັດຕາມປາກມັກເດ້ ຕາມລົດຊາດເຮົາເລີຍ. ຕຳບັກຫຸ່ງກໍເອົາຕາມລົດຊາດເຮົາເລີຍ. ເພາະໃນບໍ່ມັກຫວານປານໃດຕຳບັກຫຸ່ງ ແຕ່ພໍດີເລີຍນະ ໃຫ້ເຄື່ອງປຸງມັນພໍດີກັນເລີຍ ຕອນມັກ. ບາງຄົນກໍເຂົາກໍມັກສົ້ມໆຫວານໆ ກໍໄປຊື້ຢູ່ຫັ້ນ. ເຮົາຕຳມັນກໍບໍ່ຄືເຮົາຕຳເອງ ເຮົາຕຳເອງ ເຮົາໃສ່ເອງ ໃສ່ຕາມປາກເຮົາມັກເລີຍເນາະ ບໍ່ຊັ້ນ ແຊບຕາມປາກເຮົາຢາກເລີຍ ແຊບຕາມເຮົາຕ້ອງການ. ແຊບໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ກໍເອົາເປັນດວງໃຫຍ່ເນາະ. ດຽວບົດ ດຽວແດດ ແດດອອກມາແລ້ວກໍບົດ. ຊິໄປເລີຍຍ້າຍໄປນັ່ງບໍ່? ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ຍ້າຍໄປນັ່ງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນແດດ. ກໍຄິດວ່າແດດບົດເດ້ ຄືຝົນຊິຕົກ ກໍເລີຍແບບອອກໄປກິນຢູ່ຂ້າງນອກ.
ໂອ້ຍ ກິນທັງຮ້ອງທັງໄຫ້ ໝາກເຜັດລົງໂທດ. <laughs> ໝາກເຜັດກໍຄືຄວາມຮັກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຫຼາຍກໍນ້ຳຕາຍ້ອຍ ຄືກັບຄວາມຮັກຫັ້ນ. ໜ່ວຍນ້ອຍແດງໆ ກັບຫຼາຍໜ່ວຍກໍເຮັດໃຫ້ຄົນຮ້ອງໄຫ້ໄດ້ ໝາກເຜັດນີ້ກໍ. ເນື້ອມັນ ເນື້ອປາ. ແຊບ ແຊບ. ເນາະ ຄຳບັກໃຫຍ່. ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ມັນ. ເຜັດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
พรก็สิจบคลิปส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ฝากช่องเอื้อยเด้อจ้า ฝากช่องสาวเซียพาแซ่บ แล้วก็ช่องน้องพรสาวลาวเด้อจ้า บ๊ายบาย